เมื่อชาวไทย ชาวลาว และชาวเวียดนาม ได้เข้ามารุมยำเขมร เพราะเขมรเป็นคนเริ่มด่าประเทศไทยก่อน กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เพื่อนๆหลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้ประเทศไทยของเรากับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา มีข้อขัดแย้งหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแข่งขันกีฬาซีเกม ที่เขมรตัดมวยไทยออก แล้วใส่ชื่อกุนขแมร์ เรื่องที่เขมรชอบด่าประเทศไทยว่าประเทศไทยได้ลอกเลียนแบบวัฒนธรรมต่างๆของเขมรทำให้โลกโซเชียลมีการปะทะคารมฟาดฟันกันในหลายประเด็นข้อขัดแย้ง จนมาถึงโพสต์ล่าสุดที่ทางเพจอาเซียนสกายไลน์มีการโพสต์ความสวยงามของตึกในกัมพูชา ซึ่งในโพสต์นี้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งที่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เข้ามาเม้นแรกก็ด่ากราดคนไทยทั้งประเทศเลยทำให้คนไทยได้เข้าไปโพสต์ต่อว่าชาวกัมพูชาท่านนี้ และก็มีกำลังเสริมจากเพื่อนบ้านคือเวียดนามลาวเข้ามาสมทบ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นี้นะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไง โดยเม้นแรกนะครับ เปิดมาก็ด่าคนไทยเลย ทั้งๆที่คนไทยไม่ได้เข้าไปว่าอะไรให้เขาเลย ได้กล่าวว่าคนไทยก็เหมือนศัตรูของกัมพูชา สมองพวกเขาคือไวรัสที่นำความซวยมาสู่ประเทศไทยทั้งชาติ แล้วก็มีเม้นต์มาตอบใต้โพสต์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม้นต์ของชาวไทย ชาวลาว ชาวเวียดนามที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้เม้นต์นี้ โดยชาวเวียดนามตอบเม้นต์ใต้โพสต์นี้ว่า ดินแดนแห่งความยากจน โพสต์ทั้งวันไม่เบื่อหรือไง คนจนก็แบบนี้ ไม่รู้จะสู้ยังไง แล้วก็มีคนไทยมาตอบเสริมใต้เม้นต์นี้นะครับว่า โทษแต่ชาติอื่นไม่โทษตัวเองเลย อยู่ดีๆก็มาด่า มาเคลมวัฒนธรรมของพวกเรา พอพวกเราด่ากลับก็มาดิ้นงอแง ไปคุยกับกำแพงหินนู่น แล้วก็มีเม้นต์คนไทยมาตอบเสริมต่ออีกนะครับว่า เปิดฉากก็ด่าพวกเราก่อน สร้างหลักฐานเท็จมาเพื่อเคลมวัฒนธรรมเรา เราแค่ตอบโต้กลับเท่านั้น ตอนนี้คงหยุดยากแล้วล่ะ กระแสเกลียดชังคนเขมรมันลามไปเรื่อยๆแล้ว แล้วก็มีเม้นต์ชาวลาวมาตอบช่วยคนไทย โดยเม้นว่าชาวกัมพูชาบางคนชอบเรียกร้องแต่ไม่ชอบทำ ด้อยพัฒนาในทุกๆด้าน ไม่ยอมรับสภาพปัจจุบันที่กัมพูชายังล้าหลัง หลอกตัวเองว่าชาตินี้เหนือกว่าชาติอื่นในโลก แต่อ้างสิทธิ์ทุกอย่างเป็นเรื่องน่าละอายยิ่งนัก ผ่านกำแพงโบราณ ฉันแนะนำให้คุณกลับไปทุบกำแพงวัดนั่น เพราะรู้สึกเหมือนคุณยังติดอยู่ในนั้น 600 ปี แม้โลกจะหมุน แต่คุณยังติดอยู่กับที่มา 600 ปีแล้ว แล้วก็มีเม้นต์คนไทยมาตอบปิดท้ายเม้นต์นี้นะครับว่าไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับใคร ไม่อยากดูถูกหรือเหยียดใคร แต่ดูคนประเทศตัวเองด้วย ส่องกระจกตัวเองก่อน ว่าคนไทยเสียเสียหายหาย โดยที่พวกเราไม่ได้เริ่มก่อน จะให้เราอยู่เฉยๆกันได้อย่างไร เม้นต์ต่อมากล่าวว่าประเทศนี้เป็นเมืองแห่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการเคลมของโลก เม้นต์ต่อมาเป็นมุมของชาวไทยที่ได้เข้าไปให้กำลังใจเขมรบ้าง ถึงแม้เขมรจะด่าไทยก่อน ได้กล่าวว่า พัฒนาต่อไป เราอยากเห็นเขมรดีขึ้น อย่าไปห่วงกับตึกมากนัก ห่วงเรื่องปากท้องประชาชน การแพทย์จะดีกว่า เพราะประชาชนที่ยากจนยังเข้าถึงการแพทย์ได้ยาก ข้ามฝั่งมาไทยก็คงลำบาก ฝากบอกถึงผู้นำของคุณด้วย เราไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขมรหรอก จะพูดอะไรก็พูดดีๆ นิสัยคนไทยถ้าพูดดีๆ ขออะไรก็ให้ แล้วก็มีเม้นต์มาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า เห็นด้วย แต่สิ่งที่ต้องทำคือปฏิรูปผู้นำประเทศก่อน ชอบปั่นกระแสชาตินิยมแบบผิดๆ สื่อทุกสื่อของเขมรของรัฐบาล ถ้าเห็นต่างก็โดนปิด 2. ปฏิรูปความคิดเห็นภายในประเทศ ให้เปิดความคิด ไม่ใช่มองแค่มุมเดียว แล้วก็มีคนมาตอบเสริมอีกนะครับว่า มันมีพวกสร้างเรื่องมาเป็นขบวนการ ทุกวันนี้สินค้าของไทยโดนก๊อปเกือบหมด เขียนภาษาไทยแต่อ่านไม่ออก คิดว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง เม้นต่อมากล่าวว่า ผมดูคลิปคนไทยที่ไปเที่ยวกัมพูชา มีการสร้างตึกเยอะๆ มีแต่คนจีนทั้งนั้น คนในพื้นที่ไม่มีเลย และทุกอย่างแพงมากๆ ข้าวจานละ 300-400 แถมมีแต่ร้านหรูๆ ผมว่าคนกัมพูชามีแต่จะเสียประโยชน์อย่างเดียว ปล่อยให้คนจีนมาครอบครอง คนในพื้นที่จะอยู่ได้อย่างไร เม้นต่อมากล่าวว่า ประเทศกัมพูชาอยู่ท้ายๆของทุกการจัดอันดับ แล้วก็มีชาวกัมพูชามาตอบใต้เม้นนี้ว่า ไม่โกรธหรอกที่โดนนินทา เพราะรู้ว่าสัญชาตญาณของหมา ยังไงมันก็เห่า เม้นต่อมาเป็นของชาวเวียดนามได้เข้ามากล่าวว่า กัมพูชาเป็นของเวียดนามและประเทศไทย เม้นต่อมาเป็นของชาวเขมรกล่าวว่าทำไมนักวิจารณ์บางคนถึงมีความคิดเชิงลบเกี่ยวกับกัมพูชา บางทีสมองของพวกเขาอาจเต็มไปด้วยเชื้อโรค แล้วก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้เม้นนี้ว่า กัมพูชาเป็นของเวียดนาม แล้วชาวกัมพูชาท่านนี้เลยตอบกลับไปว่า พบแพทย์ทันทีเพื่อตรวจสมอง เพราะสมองของคุณคงมีปัญหา เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชา ได้เม้นเหมือนกับเม้นแรกว่า คนไทยเหมือนศัตรูกัมพูชา สมองเขาคือไวรัสที่นำความซวยมาสู่ชาติไทยทั้งชาติ แล้วก็มีชาวไทยมาตอบใต้เม้นนี้นะครับว่า ทำไมต้องก๊อปคอมเมนต์ คือคิดไม่ออกหรอ ลืมไปพวกเขมรเรียนบนกำแพง ไม่ได้เรียนในโรงเรียน เม้นต่อมาเป็นชาวมาเลเซีย ซึ่งเม้นนี้เนื่องจากความสงสัยในความปลอดภัยของประเทศกัมพูชา จึงได้กล่าวว่า การเดินทางไปกัมพูชาปลอดภัยหรือไม่ เนื่องจากที่นั่นมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ และการลักพาตัวเพื่อบังคับใช้แรงงาน เม้นต่อมากล่าวว่า มีสมองอ้างนู่นนี่นั่น แต่ไม่มีสมองพัฒนาประเทศ เอาแต่พึ่งหินแกะสลัก ไม่แปลกที่ประเทศไม่ไปไหนเลย เม้นต่อมากล่าวว่า บ้านเมืองสวยงามดี แต่ไม่เข้าใจความคิดของคนในประเทศ ทำไมยังไม่พัฒนา เม้นต่อมากล่าวว่า ตอนนี้รัฐบาลเขมรดูจะมีความระแวงไทย ทำอะไรที่ไม่ชอบธรรมหรือเปล่า ถึงได้ระแวงไทย เลยพากันออกมาปลุกปั่นประชาชน เม้นสุดท้ายกล่าวว่า หน้าตึกมีแต่ขอทานชาวกัมพูชา นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับ โดยชาวเขมรน่าจะไม่ได้มีข้อขัดแย้งแค่ประเทศไทยนะครับ เพราะเพื่อนบ้านทั้งเวียดนาม ลาว ก็ต่างเข้ามาต่อว่าชาวเขมรเหมือนกัน ไม่เว้นแต่ชาวมาเลเซียที่ประเทศไม่ได้ติดกับกัมพูชา ก็ยังไม่ไว้วางใจความปลอดภัยของประเทศกัมพูชา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ